Toyota Hilux Revo Cab สองจุดสี่ E Prerunner เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กระบะ cab สภาพสวยมากๆ มือแรกขับดีค่ะ คันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยค่ะ ส่งเดือนละ แปดพัน บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ได้ตัวยกสูงขับดีมากๆเลยค่ะ กุญแจครบ สาม ดอกเลยค่ะ ติดฟิล์มดำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี cab เปิดได้สะดวกสบายในการเข้าออกมากๆเลยค่ะ เข้าออกสะดวกมากๆเลยค่ะ กว้างนะคะ ขับดีค่ะคันนี้ ยกสูงไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ลุยน้ำได้สบายเลยค่ะ กระบะหลังกว้างมีแม็กไลเนอร์พร้อมขนของได้เยอะเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ